ก็นี่เป็นเกมแรกครับสำหรับวันอาทิตย์ครับ เป็นเกมระหว่างชัยปัญญากับลูกนายทุนครับชัยปัญญาก็อยู่ในชุดสีดำครับขีดขาวครับส่วนลูกนายทุนมาในชุดสีแสดครับหรือสีส้มครับ ก็ถือว่า ทั้งสองทีมนี้ครับสไตล์บอลค่อนข้างจะใกล้เคียงกันครับ วิ่งสู้ฟัดด้วยกันทั้งคู่ครับ เรื่องพละกำลังเรี่ยวแรงนี้ไม่ต้องห่วงครับสองทีมนี้ ค่อนข้างจะมีเยอะกว่าทีมอื่นครับ เพราะฉะนั้นนะเจอกันเองแบบนี้สนุกครับ จังหวะกระทบกระทั่งกันก็ย้ำอีกครั้งครับต้องระมัดระวังครับ โดยเฉพาะจังหวะที่เข้าจากด้านหลังครับ ผู้ตัดสินนี่จ้องอยู่แล้วครับเอาเกมในครึ่งเวลาแรกเริ่มแล้วเป็นทางด้านลูกนายทุนได้เขี่ยก่อนครับ ปลุกจากซ้ายไปขวามาสักครู่ได้ยิงก่อนเลยครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ ตัวผู้เล่นหลักๆของทั้งสองทีมวันนี้ก็ยังอยู่กันค่อนข้างจะครบครับ เอาเดี๋ยวเรามาดูกันในครึ่งเวลาแรกครับ แม่จังหวะนี้จ่ายให้เพื่อนไม่ดีครับสำหรับชัยปัญญาพยายามจะจ่ายย้อนกลับมาให้พี่วิทย์ครับ เล่นเร็วเลยครับชง เอ้าแล้วจังหวะนี้จับบอลลั่นไปเองครับคืนกลับมาบังแล้วลูกนี้ได้ฟาวล์ครับแม่เหลี่ยมค่อนข้างจะเสียเปรียบครับ จังหวะเข้ามาจากด้านหลังครับ กองหลังเซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้ใช้เป็นพี่โตครับสำหรับชัยปัญญา มองไกลแล้วทิ้งยาวอ่ะลูกนี้แม่นด้วยครับออกมาทางขวาชัยปัญญา อุ่นแล้วดูครับจ่ายสวยมากตรงกลางแต่งหลบจังหวะสุดท้ายไม่ผ่านครับแม่ยัง แย่งจากเท้าเลยครับสำหรับลูกนายทุนครับเอ้าแล้วจับไม่ดีจังหวะนี้ให้ย้อนกลับมาอู้อาร์มยังต้อง กลับมาตั้งกันใหม่ตรงกลางเบิ้ลออกมาทางซ้ายทีครับอาร์ม มองเข้าไปในกรอบยังไม่มีใครครับชิปมากับไม่ผ่านครับ โมงทิ้งออกมาได้ เราเบิ้ลหนุนกลับมาอีกทีพิวิทย์โหม่งบอลไม่ไปไหนแล้วจังหวะนี้พักอกมาให้คืนผู้รักษาประตูเล่นกันใกล้ไปนิดนึงครับเมื่อสักครู่เกือบจะเสียครับ จังหวะเคลียร์ไม่ขาดครับเมื่อสักครู่ของทางด้านชัยปัญญา โอ้ย้อนลูกนี้น้ำหนักเกือบจะเบาเกินไปครับแต่ว่ายังแก้ไขกันได้พิวิทย์เบิ้ลกลับมาอีกทีหนึ่ง พี่โตมองไกลแล้วเปลี่ยนแกนออกมาทางด้านขวา เปิดไม่ผ่านอีกครั้งครับจังหวะสุดท้ายครับเตะทิ้งออกไปได้วันนี้ผู้รักษาประตูของทางด้านลูกนายทุนก็ใช้เป็นทางด้านวุฒิครับ เปลี่ยนแกนสวยออกมาทางซ้ายครับพี่วิทย์ โอ้นี่ครับขึ้นหน้าไม่ได้ครับต้องย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ผู้สาตูล็อกหลบแล้วให้กันสั้นๆกันตอนนี้แต่งหลบเข้าในมาแล้วมายังสะกิดทิ้งเอาไว้ได้ครับแล้วเปิดลูกนี้ไม่ผ่านครับมงกลับมาได้ครับลูกนายทุนเชียนเอ้าเตะไม่ดีจังหวะสองการแก้ได้ครับเบิ้ลยาวทีมาทางซ้ายครับยังเก็บบอลได้ครับสำหรับลูกนายทุน เอ้าแล้วให้กลับหลังมาไม่ดีจังหวะนี้ดูว่าเสียบอลให้กับชัยปัญญาดีออกมาทางซ้ายครับอาจจะได้สวนกลับบ้างครับ แฟรงค์เปลี่ยนแกนออกมาทางขวาดูว่าค่อยๆเซตกันขึ้นมาวันนี้เซตบอลอย่างใจเย็นเลยสำหรับชัยปัญญาพี่โตยิงฉลับจังหวะสุดท้ายยังเป็นบอลของลูกนายทุนครับแย่งกลับมาได้อาร์ม โอ้เริ่มจะบุกไม่ขึ้นเหมือนกันครับสำหรับ ลูกนายทุนครับดูว่าแฟรงค์ตั้งป้องแล้วยิงลูกนี้มาไม่โดนใครครับบอลสุดท้ายเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ จังหวะแฟรงค์จับบอลได้ตรงกลางเมื่อสักครู่ครับแล้วไม่มีใครเข้ามากดดันครับโอ้ลองส่องเลยครับด้วยเท้าขวาข้างถนัดครับ บอลสุดท้ายไม่ตรงกรอบครับเป็นตั้งเตะเราเล่นเร็วเลยครับสำหรับลูกนายทุน เปิดลึกมาจังหวะสุดท้ายก็แรงเกินไปครับเข้าสองผู้สาตูรับสบายตอนนี้ ชีวิต มาจังหวะจะให้ตรงกลางดูครับยังได้อยู่ครับชีวิต เคาะมาสวยแล้วปั่นโค้งลูกนี้โอ้โหดูว่าจังหวะสุดท้ายยังไปติดนิดนึงครับสำหรับชัยปัญญาอาร์มบอลคุกคิกกันอยู่ ยังแก้ออกมาทางซ้ายได้ครับลูกนายทุนเปลี่ยนแกนข้ามมาจะให้พงลูกนี้ก็แรงเกินไปครับ โอ้ต้องบอกว่าเริ่มเกมมาเนี่ยเป็นทางด้านชัยปัญญาที่จับจังหวะของเกมได้ดีกว่าครับ ครองบอลมากกว่าเล็กน้อยครับแต่ว่า จังหวะจบสกอร์ยังทำไม่ได้ครับทั้งสองทีม จังหวะทิ้งยาวลูกนี้ก็ไม่แม่นครับกองหน้าของทางด้านชัยปัญญาจริงๆแล้วก็รูปร่างไม่ได้สูงใหญ่ครับถ้าไปเล่นลูกกลางอากาศบ่อยๆหลายๆครั้งก็เก็บบอลไม่ได้ครับ ต้องเปิดแม่นจริงๆครับ อาร์มยังเก็บได้ทางซ้ายลูกทุนให้ลูกนี่น้ำหนักไม่ดีแต่แม่เกือบจะแก้ได้ครับโอ้ถ้ามาสักครู่หลุดไปได้นี่หลุดสองสามคนเลยสำหรับลูกนายทุน ขึ้นมาทางขวาพี่โตเปิดยาวเปลี่ยนแกนมาแล้วโมงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับชัยปัญญาแม่จากการวางบอลยาวพี่โตแม่นจริงๆครับโอ้โหน้ำหนักนี่อย่างกับจับวางเลยมานี่ตรงหัวไม่ต้องทำอะไรมากครับบังคับทิศทางให้มันตรงกรอบอย่างเดียวครับแล้วจังหวะนี้ไม่พลาดครับมงเข้าไปอย่างสวยงามครับเสาแรกครับ ขึ้นนำแล้วครับจากผู้เล่นหมายเลขเก้าสำหรับชัยปัญญาครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเป็นของชัยปัญญาขึ้นนำไปก่อนครับเอาครับเกมสกอร์แรกของเกมนี้มาแล้วครับ น่าจะสนุกขึ้นครับจังหวะของเกมเนี่ยเริ่มมาก็ต้องบอกว่ามันยังเหนื่อยๆอยู่สำหรับผู้นายทุน ปกติเนี่ยเกมรุกค่อนข้างจะรวดเร็วกว่านี้แต่วันนี้สปีดบอลช้าเหลือเกินครับ โอ้โดนนำไปก่อนแบบนี้เนี่ย บังคับให้ทางด้านลูกนายทุนเนี่ยต้องเล่น เกมให้มันเร็วขึ้นครับโดยเฉพาะเกมรุกครับวันนี้ยังทำได้ไม่ดีเลยครับเปิดฉลับนิดนึงเอ้าสกัดไม่ไปไหนตอนนี้ลูกนายทุนดีต่อมาสวยทางขวาพงกระโดดลึกหรือเปล่าจังหวะสุดท้าย โดนพี่โตออกหลังครับจังหวะสุดท้ายพยายามจะไปบังบอลครับ แล้วผู้ตัดสินให้เป็นฟาวล์ไปก่อนครับจังหวะสุดท้ายของทางด้านชัยปัญญาไปเสียฟาวล์ให้กับลูกนายทุนครับ เป็นตั้งเตะจากแดนตัวเองครับเล่นเร็วเลยครับ อาร์มชิปลูกนี้มาแล้วจะหม่งเสยอีกทีหนึ่งไม่ได้บอลสุดท้ายเบาเกินไป ถึงบอลออกมาทางขวาสวยมากครับแฟรงค์จับบอลไม่ไปข้างหน้าจังหวะแรกให้มาตรงกลาง ดีดคืนมาลูกนี้ซ้ายมีพี่วิทย์ประคองอยู่ย้อนกลับมาตั้งกันไปพี่โตแม่ดูว่าบอลจังหวะเดียวเสียแล้วครับดูแล้วจะโดนสวนกลับคงปล่อยบอลไหลแล้วขึ้นมาเองจังหวะนี้ตรงกลางโล่งๆจับแล้ว ไม่ผ่านผู้ประตู แล้วจังหวะนี้กลายเป็นไปชาร์จผู้รักษาประตูแทนครับโอ้เดี๋ยวดูเพื่อนก่อนครับ โอ้โหจังหวะนี้จับเนี่ยตอนแรกใจเย็นเหลือเกินจะจับบอลก่อนด้วยครับ โอ้โหแต่จังหวะยิงต้องชมผู้รักษาประตูครับนอนขวางไปเลยครับ โอ้เมื่อสักครู่ถ้าเลือกจะชิปบอลขึ้นมาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเป็นประตูเลยโอ้ผู้ผู้รักษาประตูนี่ลงไปนอนแผ่ อยู่ บล็อกลูกนี้ปิดมุมมิดเลยครับโอ้ถือว่าเป็น super save จริงๆนะจังหวะเมื่อสักครู่ครับ ผู้รักษาประตูบางคนเนี่ยอาจจะ ไม่ได้แล้วจังหวะแบบนี้ครับแม่แต่ลูกแบบนี้ต้องอยู่ที่ใจด้วยครับผู้รักษาประตูบางคนนี่ อาจจะไปหลบได้ครับหลุดมาจ่อๆเน่งๆแบบเมื่อสักครู่ครับ แต่ไม่ใช่ผู้รักษาประตูของชัยปัญญาแม่ super save จริงๆครับ ก็ยังนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะสำหรับชัยปัญญาครับ จากใน ประตูจากลูกโหม่งครับ ทิ้งบอลยาวเบิร์นลึกมาพักอกลงสวยครับเอากองหลังมีคนเดียวครับแล้วโดนกระแทกจากด้านหลังครับแฟงครับลูกนี้เหลี่ยมมาจากด้านหลังนี่เสียฟาวล์แน่นอนครับ จังหวะพยายามจะเลี้ยงบอลขึ้นไปด้านหน้าครับโดนกระแทกนิดนึงครับผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกครับ บริเวณนี้ระยะแบบนี้อาจจะส่องได้สำหรับ ลูกนายทุนครับเดี๋ยวต้องดูครับจังหวะนี้ต้องเน้นแล้ว สกอร์พวกเขาตามหลังอยู่ลูกเดียวเท่านั้นครับถ้าได้กลับมาหนึ่งประตูก็จะกลับสู่เกมทันทีครับ ยืนที่บอลอยู่สองคนครับสำหรับลูกนายทุน วิ่งมาปั่นไม่ผ่านกำแพงครับจังหวะสอง ล็อกกลับมาเปลี่ยนแกนออกมาตั้งทางซ้ายครับ กระดกต่อลูกนี้บอลไม่มีน้ำหนักครับจังหวะให้ครับ จังหวะบุกเพลินๆนี่ต้องระวังเกมสวนกลับของชัยวัญญาเหมือนกันครับถ้าวางบอลแม่นๆก็มีโอกาสครับ บางครั้งแบบไปบุกเพลินๆแล้วไม่ได้ดูกองหลังครับ ตุ้มจัดมาชีวิต พี่โตโอ้ให้ลูกนี้แฟงยังแก้ได้ครับบังอยู่แล้วโดนแย่ทิ้งออกมาแต่ยังเป็นบอลของชัยปัญญาพี่โตเบิ้ลยาวอีกครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้เอารับไม่ติดแล้วจังหวะสอง มาสุดท้ายไปฟาวล์ผู้รักษาประตู โอ้จังหวะนี้ดูกลางวางบอลยาวพี่โตนี่ถือว่ากดดันกองหลังของผู้รักษาประตูได้บ่อยเหลือเกินครับโอ้ได้ไปแล้วหนึ่งประตูด้วยจากลูกแบบนี้ โอ้ดูว่าวันนี้ใช้อาการใช้จังหวะวางบอลยาว เตะแล้วลูกนี้ไปโดนขาผู้เล่นของทางด้านลูกนายทุนครับเออจังหวะจะเตะที่บอลครับ เอาจังหวะนี้น่าสนใจครับสำหรับ ลูกนายทุนครับ วิ่งมายิงเสาแรกแล้วเรียบร้อยไปเลยครับโอ้โห นี่ครับลักไก่เลยครับจังหวะนี้ ยิงฟรีคิกเสาแรกรู้กันเลยคงกระโดดหลบนิดเดียวนี่เสียเสาแรกเข้าไปครับกองหลังแล้วก็ผู้รักษาประตูไม่ทันจริงๆครับเมื่อสักครู่ โอ้จังหวะนี้ เซฟกันไม่ดีครับ โอ้กลายเป็นว่านี่ครับเป็นลูกสูตรของทางด้านลูกนายทุนแล้ว ได้ผลเลยครับจังหวะสุดท้ายครับเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงามครับ ตีเสมอจนได้ครับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วตอนนี้กลับสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับลูกนายทุน โอ้เราให้จังหวะสุดท้ายเบาไปนิดนึงแฟงชีวิตเบิร์นมาตรงกลางทางขวามีแต่จะไปล็อกหลบลูกนี้เล่นยากไปหน่อยครับจังหวะสองอาร์มบังให้เพื่อนอยู่จังหวะสุดท้ายยังเป็นบอลของลูกนายทุนครับโต้กลับมาครับ พอสั้นๆครับอาร์มเปิดเปลี่ยนมาลูกนี้ดูครับเหมือนจะไม่รู้กันนิดหนึ่งครับ พี่โตมองไกลแล้วดูว่าทิ้งบอลหยอดออกมาทางขวาลูกนี้แฟงเบียดกันอยู่แล้วจังหวะสุดท้ายเบิ้ลมาโอ้โหบอลสุดท้ายย้อนหลังเพื่อนไปนิดหนึ่งครับ จังหวะนี้ตามตามไม่สุดครับผู้เล่นของทางด้านลูกนายทุนครับอันตรายเหมือนกันครับจังหวะไปปล่อยให้เปิดเข้ามาครับ ให้ออกมาทางขวาสวยครับอาร์ม จังหวะจะลุยไปไม่ได้ทางด้านขวาลูกนายทุน เป็นตั้งเตะจากปากประตูครับเล่นเร็วเลยครับสำหรับชัยปัญญาปัง ดีกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ปังมีพื้นที่จังหวะนี้แล้วเปิดยัดเข้าไม่ผ่านครับ เพื่อนรออยู่เสาสองโอ้แล้วดูครับกองหลังมีคนเดียวพี่โตมองคืนตัดสินใจ โอ้นี่ต้องชมผู้รักษาประตูเขาอ่านเกมได้ดีครับ โอ้อ่านว่าเพื่อนเนี่ยคืนมาแน่นอนครับแล้วมารอรับใกล้ๆเลยแล้วถ้าเกิดยืนอยู่ไกลกว่านี้เมื่อสักครู่พงนี่รออยู่แล้วจังหวะคืนหลังครับ เราจะมีการเปลี่ยนตัวครับสำหรับ สำหรับลูกนายทุนครับ เล่นสั้นเลยครับ พี่โต เปิดลึกมาทางขวาเอายิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ อ่าก็ดูเหมือนว่าจังหวะของเกมตอนนี้เริ่มจะเทมาทางด้านลูกนายทุนมากขึ้นครับสำหรับ เกมใน ช่วง กลางๆของครึ่งเวลาแรกครับ ชิปออกมาทางขวาสวยครับอ้าวจับบอลแรกไม่ดีแต่ยังแก้ไขได้ครับ แม่จังหวะนี้เบาไปนิดนึงครับ ทุ่มหยอดมาคงมงเช็ดแล้วจังหวะนี้กรรมการไม่ว่าอะไรครับโอ้โห เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับเล่นสั้นเลยครับลูกนายทุน ให้ออกมาทางซ้ายเฉียน มองอยู่แล้วโอ้จ่ายลูกนี้ตัดหลังเพื่อนเยอะไปนิดหนึ่งครับจังหวะหักข้อจ่ายทะลุช่องครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูแล้วเล่นสั้นเลยครับพิวิทย์ จ่ายลูกนี้เล่นยากครับโดนบีบอยู่สอง พงจ่ายเอาแล้วบอลสุดท้ายได้เป็นลูกทุ่มกับลูกนายทุนครับ จับบอลยาวเกินไปครับมา แล้วยังไงครับบอลทุ่มไม่ตรงจุดครับ อามทุ่มลึกมาจังหวะนี้ผู้รักษาประตูเอ้ารับแล้วเข้าสองครับมงเช็ดออกมายังเป็นบอลของลูกนายทุนครับเอาเฉียดจับบอลลูกนี้ไม่ดีครับแฝงดักได้แล้วให้มาตอนท้ายจับแล้วโดนกระแทกนิดนึงแม่กรรมการไม่ว่าอะไรครับเหลี่ยมเมื่อสักครู่ลำบากครับ ให้มาตรงกลางสวยมากครับทางขวามีประคองอยู่อ้าวตัดเข้าในมา เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับอ้าวเราให้ลูกนี้ไม่ดีหลุดสองคนสองต่อหนึ่งจังหวะท้ายจับบอลยาวเกินไปครับโอ้โห เอ้ไม่จ่ายโดยจังหวะแรกก็ไปแตะที่หน้าก่อนครับแล้วจ่ายมานี่โอกาสแฟร์เด่งๆมีเลยครับ พี่โตเตะทิ้งออกมาแม่ดูว่าจะเสียสมาธิไม่ได้เหมือนกันครับทั้งสองทีมตอนนี้เป็นลูกนายทุนเดินหน้าบุกแหลกแล้วครับจ่ายทะลุช่องไม่ผ่าน พี่โตชิปมาก็ยังไม่ได้ครับพงทิ้งออกมาได้จังหวะสองยังเป็นลูกนายทุน ดีจังหวะทางขวาพงไปทางขวาแล้วโอ้โหดูพี่โต แม่กัดไม่ปล่อยเลยครับตรงด้านขวานี่ก็ตามติดทีเดียวครับ ยังได้เป็นเตะมุมครับจังหวะนี้ corner kick ได้ลุ้นเหมือนกันครับลูกนายทุนเปิดเปลี่ยนมาแล้วมงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ จังหวะพงนี่ต้องบอกว่าลูกกาอากาศนี่เป็นจุดเด่นจริงๆครับ จังหวะขึ้นเพกหลายๆครั้งครับโอ้ขึ้นได้สูงกว่ากองหลังของฝั่งตรงข้ามครับแล้วก็มีโอกาสได้จบครับจากลูกกาอากาศนี่กลายเป็นลูกถนัดไปเลยครับ โต จ่ายสวยครับตรงกลางเบิ้ลแล้วดูครับโดนลุมสองจังหวะนี้ยังแก้ไขออกมาได้ครับโอ้นี่ต้องชมเลยครับจังหวะนี้แก้ไขลำบากครับเอาแล้วบอลตกโอ้โหเกือบจะกลายเป็นดีแล้วจังหวะนี้ ดักกลับมาได้ครับลูกนายทุนแล้วเปิดเปลี่ยนออกมาทางขวาพง ดูดบอลลงแล้วเหมือนบอลเหมือนจะออกไปแล้วเมื่อสักครู่แต่ว่า ยังออกไม่หมดครับแฟง ไหลทะลุช่องสวยมากครับจับลูกนี้แล้วโอ้โห พยายามจะจ่ายจังหวะแรกเลยครับแฟงเบิ้ลอีกทีนึงมงเช็ดแล้วคราวนี้เข้าซองผู้รักษาประตูครับ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่นี้เอาอีกแล้วสำหรับแล้วโดนผลักจากด้านหลังนิดนึงครับเสียฟาวล์สำหรับลูกนายทุน โอ้จังหวะของชัยปัญญาในวันนี้หลายๆครั้งครับ มีโอกาสได้หลุดขึ้นมา สองสาม คนแต่ว่าจบกันไม่ได้เองครับโอ้ต้องบอกอย่างนั้นครับ ใช้โอกาสค่อนข้างจะเปลืองครับวันนี้แล้วเปลี่ยนอีกคนนะตอนนี้ถอดพี่วิกออกมาครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูแล้วเล่นสั้นเลยครับ เชียน ให้ออกมาทะลุช่องสวยพงตอนนี้ดันขึ้นไปเล่นกองหน้าเลยพง ดีทิ้งออกมาได้ จังหวะสองยังตามไปแก้ได้ครับลูกนายทุนโอ้แล้วโดนบีบมาด้านข้างจังหวะนี้ ตัดเข้าในแล้วตู้จังหวะสุดท้ายไม่เกี่ยวกันนิดนึงครับกรรมการให้ฟาวล์ครับ เล่นเร็วเลยออกมาทางขวา บังอยู่แล้วเปิดยัดมาลูกนี้โอ้โหตรงกรอบด้วยครับ โอ้แล้วผู้ศัตรูดูครับเล่นเร็วเลยครับ ดึงกลับมาให้ลูกนี้แบงค์เบิ้ลสวยออกทางซ้ายเปิดเปลี่ยนออกมาทางขวา ดูว่าบอลถ่ายเล่นกันเต็มพื้นที่ครับสำหรับชัยปัญญา ไปต่อเองจังหวะนี้ล็อกกลับมาอีกทีหนึ่ง แล้วมันตันไปหมดเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายแฟงเก็บบอลลงสวยครับหนึ่งต่อหนึ่งกับกองหลังแล้วจะไปลูกนี้เลี้ยงออกบอลออกไปเองครับ ทุ่มขนานเส้นขึ้นมาทางขวาลูกนายทุนย้อนกลับมาเปิดโอ้ลูกนี้ก็ลึกไปเยอะครับ ให้ตรงกลางมาจับบอลแรกไม่ดีพยายามจะฝืนไปต่อจังหวะสุดท้าย เอ้ามาจับบอลซ้ายปั๊มบอลได้พี่โตแล้วบอลกระดอนหนีตัวมา เวลาเหลือน้อยลงทุกทีแล้วตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับ ตั้งเตะเล่นเร็วเลยครับสำหรับ ลูกนายทุนหลอกกลับมาตรงกลางเปิดโล่งเลยครับเปลี่ยนออกมาทางซ้ายเชียน ซ้ายสุดมีแต่ตัดเข้าในจ่ายลูกนี้แล้วแปะมายิงไม่เหลือครับโอ้โหเป็นคงอีกแล้วครับ ประตูแรกก็เหมือนจะมีส่วนร่วมกับประตูครับแล้วประตูนี้เป็นคนยิงเองเลยครับต้องชมครับเพื่อนแหวกมาตรงกลางครับเชียนสวยมากครับก่อนจะจ่ายเพื่อนมาลุ้นมาตรงกลางแปะจังหวะเดียวออกมาทางซ้ายครับพงวิ่งมาพอดีพอดีเลยครับ ไม่ต้องจับแต่งมากครับวิ่งมาใส่ได้เลยครับแล้วเต็มๆครับจังหวะสุดท้าย ไม่ยิงจังหวะนี้ตรงกรอบด้วยพี่โต โอ้มาได้ประตูถือว่าสำคัญจริงๆครับก่อนจะหมดครึ่งเวลาแรกครับสำหรับลูกนายทุน เนี่ยได้ประตูนี้เล่นสบายขึ้นเยอะเลยครับสำหรับครึ่งเวลาหลัง ให้มาพี่โตแฟรงค์ จะดึงหลบกลับมาแล้วจะไปต่อลูกนี้ไม่ได้ครับ กรรมการเนี่ยน่าจะให้เป็นฟรีคิกหรือเปล่าจังหวะสุดท้ายครับน่าวิ่งมาตรงจุดเกิดเหตุครับ เป็นฟรีคิกครับสำหรับ ทางด้านชัยปัญญาครับ เอาแล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับสำหรับชัยปัญญาทางด้านซ้ายครับ มุมนี้เหลี่ยมนี้เท้าขวานี่อาจจะมีลุ้นเหมือนกันครับอยู่ที่บอลที่เป็นพี่โตครับเดี๋ยวต้องดูว่าในกรอบเขตโทษมีสามคนครับชัยปัญญากำแพงสองคนครับลูกนายทุน ปั่นโค้งแล้วโอ้โหจังหวะนี้บอล โค้งอ้อมกำแพงได้ก็จริงครับ แต่พอจังหวะโค้งไปแล้วนะบอลไม่เลี้ยวกลับมา ตอนนี้อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับก็ เวลาก็ใกล้จะหมดลงไปทุกทีครับแบงค์ดักกลับมาได้พี่โตดึงบอลหลบไม่ผ่านแล้วจะโดนสวนกลับว่ากองหลังมีสองสามคนแหวกตรงกลางสองคนแล้วจังหวะสุดท้ายพัวพันกันอยู่จิ้มที่บอลกรรมการไม่ว่าอะไรครับแต่จังหวะนี้จับบอลแรกไม่ดี โอ้แล้ว เตะทิ้งออกมาอาร์มจับแล้วลูกนี้ล็อกไม่ผ่านแต่ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาเดี๋ยวดูผู้เล่น